ด้านนี้ก็ ไฟสวยจัง เดี๋ยวรีบเดินกัน เนี่ย วันนิมอนแล้ว มีขายของ หรือเปล่าก็ไม่รู้นะวันนี้ ศูนย์ ไหนนะ ศูนย์หายไปซื้อ นี่ วันนี้เหมือนจะมีแบบ ตลาดนัดอะ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่วันนิมมานนะครับวันนี้มันจะมีเป็นตลาดนัดตอนเย็นนะเดี๋ยวเราพาไปเดินเล่นแล้วก็เดินซื้อของ ที่วันนิมมานนะครับอันนี้ก็จะเป็น วันถัดมาแล้วก็มาเดินทุกวันเลย
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
คึมมากเลยอ่ะ <laughs> สีดำมันคึมแต่จริงๆแล้วก็อยากได้กางเกงขายาวนะแต่ว่า มันจะร้อนเนี่ย เรารอมาซื้อตอนเรากลับแต่ว่าเราก็จะกลับใกล้กลับแล้วนะเนี่ย ซื้อเสื้อชาวเขาไปให้แม่เอ้ยซื้อผ้าถุงไปให้แม่แม่บอกว่าสวยสวย สีดำก็ หรือเอาสีดำดี มันน่าจะเปื้อนยากอะ เอาสีดำดีกว่ามันน่าจะเปื้อนยากเอาตัวนี้250ตัวนี้250ตัวนี้190โอ้สีดำ สีดำแพงกว่านะเอาตัวนี้แหละ โทษครับ มันไซส์เดียวกันปะ มาช้อปปิ้งนะทุกคน คือถ่ายให้ดู ถ่ายไปด้วย มันไซส์เดียวกันเลย <laughs> มัน free size ใช่ไหมครับหรือว่าเนี่ยอ๋อ เอาตัวนี้นะครับ ได้ครับ เนี่ยตัวนี้ก็ จริงๆเนี่ยนี่ใส่ไปวัดได้นะทุกคนนี่เออใช่สิ เออเราใส่ไปวัดได้นะเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะไปแบบ คือเราจะไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้เราอยู่เชียงใหม่นะอีกสัก2-3 วันเราอาจจะไปลำพูนลำปางสุโขทัยคือเราจะไล่ลงไปเรื่อยๆนะ โอ้ยอันนี้ก็สวย เดี๋ยวดูนะ เนี่ย <laughs> เอาขาสั้นเนี่ยเอาใช่ครับ สีดำ มัน ไม่เอาเลยอ่ะเอาขาสั้นก่อนโอ้ยยังเหลืออีกตั้งเยอะแยะ เดี๋ยวจ่ายเงินก่อนนะทุกคน โอ้โห ไหนอะเงินไม่มีแล้วอะ ได้มาแล้วหนึ่งนะครับอันนี้ร้านพี่เขา เขาก็จะขายแบบไหมมีแบบฝรั่งมาซื้อหลายคนอยู่ นี่เสื้อผ้า เยอะแยะเลยเดี๋ยวเราไปเดินช้อปปิ้งกัน คือเสื้อยืดธรรมดาเราก็อาจจะไม่ได้ซื้อนะเพราะว่ามันก็จะมีอยู่ทุกที่เราจะซื้อเสื้อผ้าที่มันเป็นแบบว่าออกแนวเป็นแบบเหนือเหนืออะไรเงี้ยที่มันเป็นเอกลักษณ์นิดนึง ที่มันเป็นว่าลาย <laughs> ลายเหนือเหนือเราจะซื้อ อู้ อันนี้มีเสื้อยืดด้วยเสื้อยืดตัวละ100 บาท100 บาท200 บาท เยอะแยะเลย ราคาไม่แพง เดี๋ยวเดิน อู้มีสร้อย สร้อยข้อมือ ครับ โอ้สร้อยข้อมือก็มี ของคุณลุงคุณป้า ก็คือ ข้อมือนี้เยอะมากตอนนี้ ทั้งศักดิ์สิทธิ์ทั้งไม่ศักดิ์สิทธิ์เต็มเลยอะ <laughs> แล้วก็ไม่ได้ใส่ 2-3 วันแรกแล้วก็เก็บไว้ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อตัวละ100เสื้อยืดตัวละ100เสื้อยืดตัวละ100 บาท ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดวันนิมมานตอนเย็นนะครับ เป็นอีกมุมหนึ่งนะ อย่างครั้งที่แล้วเราพาไปแบบดูฝั่งด้านข้าง อันนี้คืออยู่ในตัว ห้างวันนิมมานเลย แต่ว่าตัวนี้ เขาก็จะอาจจะมีแบบ อันนี้ปิดนิดๆหน่อยๆนะว่าฝนมันตกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเมื่อสักครู่นี้ อันนี้อะไรอ่ะ ได้กางเกงมันหนึ่งแล้วนะ ได้กางเกงมันหนึ่ง <laughs> เป็นตลาดแบบเล็กๆอยู่ในนี้ เดี๋ยวลองเข้าไปดูตรงนี้เดี๋ยว อ๋อนี่มามีแล้ว อ๋อ อุ๊ยร้านน้ำ เป็นเสื้อผ้า ขอเดินดูก่อน กางเกงขาสั้น เป็นแบบเสื้อผ้าแบบ แนวแนว โอ้ เยอะเนี่ย ตอนนี้มันคือเพิ่ง1 ทุ่มนะ แต่ว่าฝนมันป๊อกแป๊กเมื่อสักครู่เนี่ยเขาก็เลยแบบมีการเก็บเสื้อผ้าเล็กๆน้อยๆนะครับ เสื้อยืดเสื้ออะไรเงี้ยเต็มเลย มาเดินมันเป็นแบบคล้ายๆว่า ตลาดนัดแล้วก็ตลาดแบกกาดินอะไรเงี้ยนะ มีหิน แล้วนี่เสื้อกำลังตั้งร้านเลย นี่ มาอุดหนุน คนเชียงใหม่ได้นะ มันก็ประมาณ100เนี่ย100 150อะไรเงี้ยนะครับ ก็ไม่ได้แพงเอ้ยอันนั้นอะไรอ่ะ ลองไปเดินดูสิ คือเราว่าง <laughs> เรามาแล้วก็มาแบบมาไม่มีอะไรทำเนาะ ก็มาหาอุ้ยเนี่ย โอ้อ๋อมันน่าจะเป็นแบบ ขนมเป็นเครปเป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไปเดินดู อู้ นี่ ตลาดนัดนะครับ ตลาดนัดวันนิมมาน แต่กางเกงตัวเดียว เดี๋ยวก็วันนี้ก็ไปซักเลย วันนี้ไปซักแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ใส่ไป ไหว้พระไปวัดไปวา ไปแบบพวก พระธาตุดอยสุเทพ อะไรอย่างงี้ดีกว่า อืม เออเออ อุ้ยรองเท้า นี่ โอ้ ร้านนี้แบบว่าน่ารักแต่งของน่ารักมาก ถุงเท้า6คู่100คือในนี้มันจะเป็นแบบว่า ขายของเป็นแบบคล้าย คล้ายๆแบบ อ๋อเขาเป็น white market white market ก็คือเริ่มต้น อะไรอ่ะอ๋อถ้า white market ด้านข้างถ้า white market ด้านข้างอ่ะเขาจะ ทุกวัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์ เวลา 11 โมงถึง โอ้ยมองไม่เห็นอะ จอไกลมาก โอ้ย60 บาท80 บาทเนี่ย ถ้าตลาด white market ที่เราพูดเมื่อกี้มันจะอยู่ด้านข้าง วันนี้ไม่มีนะ วันนี้เป็นตลาดที่อยู่ด้านใน แทน อ๋อมีแบบขายริม ขายริมอย่างนี้ด้วย สวยเนาะ นี่ นาฬิกาสร้อยอะไรเงี้ย อุ้ยอันนี้ก็เป็น เหมือนเป็นคาเฟ่หรือเป็นร้านอาหารหรือร้านคาเฟ่คาเฟ่ อู้คาเฟ่ก็น่าสนใจนะ เดี๋ยวค่อยวนกลับมา อันนี้ก็คาเฟ่เหรอ อันนี้ก็เป็นคาเฟ่เหมือนกัน โอ้ เหมือนเป็นชาอะไรอย่างเงี้ยนะ ครั้งที่แล้วมาเดินก็ เดินแบบวนๆดูเดินผ่านๆเนี่ยไม่ได้แบบสังเกตไง แต่ด้านในเนี่ยสวยมาก ใครมาที่นี่แล้วต้องมาเดินนะวันนิมมานนะ มาเดินอีกรอบ เพราะว่าอันนี้คือมันเป็นแบบพามาเดินดูตลาดนะเขามีตลาดไงวันเนี้ย อ๋ออันนี้เป็น Make in Thailand สวยๆเฮ้ยมีผ้าด้วย ผ้าปลิวๆ อ๋อ เฮ้ยอันนี้อะไรเฮ้ยนาฬิกา นาฬิกาเป็นไม้เหรอ ใช่ นาฬิกาไม้ทุกคน สวยจัง นาฬิกาไม้แว่นตาไม้อะไรเงี้ย อืม โอ้นาฬิกาเขาแบบทำมาจากไม้ทั้งหมดเลยเมื่อสักครู่อ่ะ สวยมาก นี่ ร้านแบบ ขายเสื้อผ้า ประมาณนี้นะ เนี่ยด้านนี้หมดละ อันนั้นก็จะเหมือนเดิมละอันนี้คือพามาเดินดูตลาดเล็กๆน้อยๆนะครับว่า ตลาดเขาเป็นอย่างไรบ้างอันนี้คือเรียกว่าวันสตรีทนะครับอยู่ตรงนี้ ดูแบบ ดู โอ้สวยดีนะ ไป เดี๋ยวไปแวะคาเฟ่ตรงนี้ดีกว่า นั่งชิวๆ กลับบ้านสักแบบดึกๆแล้วก็ไม่มีรถกลับ <laughs> แล้วก็ กลับบ้านดึกๆสรุปคือไม่มีรถกลับ ได้เดินกลับไม่ได้นะ อืม เนี่ยเดี๋ยวเราจะไป เราอยากไปกิน คาเฟ่ คาเฟ่ที่อยู่ด้านข้างนี่ไง นี่ไง คาเฟ่อะไรก็ไม่รู้ ด้านบน ด้านบนเขายังเปิดอยู่หรือเปล่าไม่รู้อ่ะ อ๋อไม่เปิด ด้านบนเนี่ยเขาปิดแล้ว เข้าไปไม่ได้ ด้านนู้นก็มีเหมือน ร้านเสื้อผ้า ร้านนี้ก็คนแบบลุมมากเลย เนี่ย แต่ว่าถ้ากินชา กินกาแฟตอนนี้ก็ มันจะ <laughs> มันจะหลับไหมอะ <laughs> อืม วิร้านเขาสวยอยู่นะ แต่ว่าเรากลัวไม่นอนไม่หลับ ถ้ากินไปตอนนี้น่าจะนอนไม่หลับแน่เลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยแบบไปหากินด้านข้างเนี่ย ไปหากินตามแบบ ทั่วๆไป เพราะว่ามันก็ดึกแล้วอะเดี๋ยวถ้านั่งเดี๋ยวมันจะดึกมาก อันนี้คือแบบมา พอดีเดินผ่านมาเนี่ยก็เห็น มี ขายของพอดี โอ้ไอศครีม อ๋อนี่ไง ด้านนี้ก็มีแบบ ขายสินค้าต่างๆนานาอยู่ เดี๋ยวลองเดินดู อันนี้เป็นอะไรอ่ะ น้ำเหรอ coffee อ๋อพี่ทา ขาย coffee นะครับ drip coffee เองเลย หมดละ นี่แหละประมาณนี้แหละทุกคน สนุกดี <laughs> มาเดิน คือเราไม่มี plan ไง เวลาแบบว่า ว่างก็ไปไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เห็นอะไรก็ เห็นอะไรก็ไปเดินถ่ายรูปถ่ายแบบ วิดีโอให้ทุกคนได้ดูนะครับ อันนี้ก็จะได้มาตัวเดียว น่าจะได้ตัวเดียวแหละวันนี้ เพราะว่า อันนี้คือแบบเสื้อผ้ามันไม่มีแล้วไง เสื้อผ้าก็แบบ <laughs> ใส่วนไปวุ้ย หัวหมี ใส่วนไปวนไปอยู่เนี่ย ตุ๊กตา เยอะมาก เฮียชัยตุ๊กตา ว้าว หมดแล้ว เดินทางกลับบ้านกันดีกว่าทุกคน หมดแล้วแหละอุ้ยอันเนี้ย ขนมเขาก็ยังมีอยู่ ไป ออกไป และนี่ก็คือบรรยากาศของตลาดวันนิมมานนะครับ ตลาดนัดวันนิมมานที่เราพามาชมในวันนี้นะครับ ถ้าสนใจก็อย่าลืมมาเดินเล่นกันนะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงประมาณ1 ทุ่มนะครับ เจอกันในวันถัดไปนะครับ บ๊ายบาย เรา <laughs> เดี๋ยวเราเดินไปดูถนนนิมมานตอนกลางคืนครับ เดี๋ยวเราเดินย้อนกลับไปตรงวันนิมมานนะ เดี๋ยวไปขึ้นรถแดงไปหารถแดงขึ้นตรงนี้ คือจากการสังเกตแล้วว่าคนเชียงใหม่ใช้รถส่วนตัวกันหมดเลย ไม่ค่อยแบบ มีใครใช้ ขนส่งสาธารณะเท่าไหร่ เนี่ย มอเตอร์ไซค์เยอะมาก เยอะแบบเยอะมากๆ คือทุกคนขับมอเตอร์ไซค์ แล้วเราก็ วันนี้ไปถามรถเช่าอยู่ แต่ว่ายังไม่ได้ใช้ เพราะว่าวันนี้มาถึงก็คือ5 โมง 4 โมงเย็น5 โมงเย็นแล้วอะถ้าเช่าก็คือ ได้ขับประมาณแบบ ชั่วโมง2 ชั่วโมงแล้วก็นอน แล้วก็พรุ่งนี้ก็ได้ขับอะไรก็เลยแบบว่าคาดว่ามันน่าจะไม่คุ้มอะไรเงี้ยก็เลยแบบ เดี๋ยว รอดูก่อนแต่ว่า ค่าเช่ารถก็ จริงๆอ่ะมันไม่ได้แพงหรอกค่าเช่ารถอ่ะวันละ250แต่ว่าค่าประกันอ่ะ3,000 <laughs> เขาเก็บค่าประกัน3,000 บาท เราก็เลยแบบว่าเดี๋ยวดูก่อนว่าพรุ่งนี้จะได้ไปไหนหรือเปล่าหรือฝนจะตกหรือเปล่าถ้าพรุ่งนี้ฝนตกอ่ะก็อาจจะไม่เช่า หรือว่าแบบถ้าไม่ได้ไปคิดว่าไม่ได้ไปไหนก็อาจจะไม่ได้เช่าเพราะว่า ค่ารถไปแต่ละที่ก็ คือเช่ารถได้หลายวันเลยอะ <laughs> อย่างบางทีแบบไป อยากไปห้างนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยก็200ไปกลับก็400แล้วว่า เช่ารถแค่250ไปได้ทั้งวันเลย เนี่ยประมาณนี้เดี๋ยวเรารอรถกันนะ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่นิมมานเหมิน ซอย1 ตอนนี้เราขึ้นรถแล้วนะทุกคนเรากำลังจะไปท่าแพนะครับ ขึ้นนั่งรถแดงไป นี่เลยบรรยากาศ ท่าแพ เอาอันนี้เป็นบรรยากาศถนนนิมมาน แหมให้ดู เนี่ยวันนิมมาน ที่เรามาเดินเล่น มาเดินช้อปปิ้ง อ๋อเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศแบบ ตอนรถวิ่งไปเรื่อยๆนะครับก็ประมาณนี้แหละ ชิวๆเนี่ยร้านด้านข้าง ตอนกลางคืนก็มีบ้างนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้เยอะมากนะช่วงนี้ ธนาคาร เหนือด้านในนู้นก็มีแบบร้านค้าเยอะแยะเลย ร้านคาเฟ่ ไปแล้วไปแล้วออกจากนิมมานแล้วไป ท่าแพกัน